ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเหรียญ Luna Classic ก็มีแนวโน้มปรับตัวนะครับขึ้นมานะครับที่ราคา 0.0045 บาทนะครับแต่ยังไม่สามารถยืนเหนือราคานี้ขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคาของเหรียญ Luna ก็ปรับตัวลงมานะครับก็สำหรับราคาปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0043 บาทนะครับซึ่งก็เป็นราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับในส่วนของจุดเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าจากเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับก็จะพบว่าราคาก็มีแนวโน้มปรับตัวพุ่งขึ้นมานะครับมาชนในส่วนของแนวต้านที่ราคา 0.0048 บาทนะครับแท่งนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวลดลงมานะครับก็ตกลงมาณจุดแนวรับจุดที่2นะครับที่ราคา 0.0039 บาทเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับ ราคาก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็ในส่วนของจุดนี้นะครับผมขออนุญาตปรับในส่วนของจุดเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่ง จุดนี้นะครับราคาก็มีแนวโน้มทะลุลงมานะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับ โอเคนะครับก็เปลี่ยนเป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับนะครับจุดที่1นะครับของ Luna Classic นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับแนวรับจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับ แนวรับจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับ แนวรับจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวรับจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0024 บาทนะครับแนวรับจุดที่6นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับและแนวรับจุดที่7นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0020 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวรับนะครับ ก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านกันนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0048 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0053 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0060 บาทนะครับแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0069 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่6นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0075 บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับ ก็สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของราคาดอลลาร์นะครับ จุดนี้ก็ให้เพื่อนๆดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูกระดานเทรดที่เป็นราคาดอลลาร์นะครับ ก็สำหรับในส่วนของจุดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของราคา 0.0044 บาทนะครับ ซึ่งสำหรับการปรับตัวของกราฟนะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวทะลุลงมาได้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับราคานะครับก็สามารถทะลุลงมาได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของจุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับถ้าเกิดสามารถมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับอย่างจุดแนวต้านที่ราคา 0.0044 บาทนะครับ ก็ในส่วนของรูปแบบการวิ่งของกราฟนะครับ ก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มของ Luna Classic นะครับ ก็จะวิ่งตามเส้นสีน้ำเงินนะครับ ที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับ ก็สำหรับจุดนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็วิ่งตามกรอบเลยนะครับ ที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจุดไหนนะครับที่กราฟจะปรับตัวขึ้นไปชนนะครับ ก็สำหรับจุดนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆวิเคราะห์ตามไปด้วยนะครับสำหรับในส่วนของ กรอบการวิ่งของกราฟนะครับก็สำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ ราคาก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็วิ่งตามเส้นนะครับ ก็จะผ่านในส่วนของแนวต้านที่ราคา 0.0044 บาทขึ้นไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นแนวต้านจุดที่2นะครับที่ราคา 0.0048 บาทนะครับ ก็ขอให้ราคาสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับสำหรับในส่วนของรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาลงนะครับ ก็จุดนี้นะครับก็ถ้าเกิด ในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับยังจุดแนวรับที่ราคา 0.0039 บาทนะครับ ก็ในส่วนของแนวโน้มรูปแบบการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับเทรนขาลงก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับก็จะเป็นในส่วนของราคา 0.0039 บาทนะครับและราคา 0.0034 บาทนะครับซึ่งก็เป็นจุดแนวรับจุดที่ 1 และจุดที่ 2 นะครับก็สำหรับจุดนี้นะครับถ้าเกิดราคาเหรียญ Luna Classic นะครับปรับตัวทะลุลงมาในส่วนของเส้นสีน้ำเงินนะครับที่ราคาประมาณ 0.0044 บาทนะครับ ประมาณราคาจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดปรับตัวทะลุลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับที่ราคา 0.0039 บาทนะครับ ที่กราฟจะปรับตัวลงมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ราคาก็จะวิ่งตามเส้นเลยนะครับ สีขาวนะครับ กรอบเส้นจุดนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของรูปแบบการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับรูปแบบเทรนขาลงนะครับ กราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ผมก็มองว่าราคานะครับ ก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับ ปรับตัวขึ้นมาเหนือแนวต้านนะครับ ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับ ก็ต้องมาติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าเหรียญ Luna Classic จะปรับตัวขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตจุดนี้นะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ และถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับ ผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับจนกว่าจะ To the Moon นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่อง Crypto Moon กันอยู่นะครับ ก็มาอัปเดตมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมี ข่าวสารอะไรนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตของผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิด กราฟมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปยังไงนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ